สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับ ก็ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าของบอกว่าระบบไฟ 24 เนี่ยไม่จ่ายแล้วก็มีปัญหานะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปพิจารณาในรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวผมพาซ่อมในชุดของเจ้าตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ น่าจะมีปัญหาเยอะอยู่นะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะลงมือซ่อมกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาเรียนรู้หลักการวิธีการกันก่อนนะครับ ก็ในเบื้องต้นอาการเสียของตัวนี้ก็คือไฟ 24 ไม่จ่ายนะครับ แล้วเจ้าของเขาเนี่ยก็ทำการตัดชุดไดโอดนี้ออกหมดเลยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของไฟไม่จ่ายนะครับ switching นี่ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานได้ไหม หรืออาจจะช็อตในส่วนของโหลดนะครับงั้นผมก็จะพาซ่อมชุดนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะซ่อมกันเนี่ยเรามาเรียนรู้ระบบหลักการเขาหน่อยนะครับ ว่าเราจะไปยังไงนะครับ เราจะเดินไปยังไงกันนะครับ ผมก็จะทำเป็น block diagram นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด switching นะครับ ไฟ 300 โวลต์ DC เนี่ยไหลเข้ามา จากนั้นเนี่ยเขาก็จะปล่อยไฟออกไปครับ ปล่อยไฟออกไปชุดเดียวหลักๆเลย ก็คือเป็นชุด 24 โวลต์ DC นะ 24 โวลต์ DC นะครับ ชุด 24 โวลต์เนี่ยเขาจะส่งไปเลี้ยงอะไรบ้างนะครับ ชุดที่ 1 นะ 24 โวลต์ DC เนี่ยเขาจะส่งไปเลี้ยงที่พัดลมนะครับ พัดลมนะ 1 ตัว หลักๆ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นรีเลย์นะครับ รีเลย์นะ อันนี้เราไล่ระบบกันก่อนนะครับ ชุดที่ 3 ครับ ชุดที่ 3 นี่ก็จะเข้าที่ IC นะครับ 7812 อันนี้เราศึกษากันอย่างละเอียดนะ ชุดที่ 4 ครับ ชุดที่ 4 เนี่ย ก็จะมาอยู่ที่ IRF ประมาณนี้นะครับ IRF นะ IC 7812 นี่จะไปไหนบ้าง IC 7812 เนี่ย ก็จะมาที่แผงตั้งครับ ตรงนี้ผมเขียนว่าแผงตั้งแล้วกันนะครับ PWM นะ อันนี้ก็จะเป็น SG 3525 ชุดนี้นะครับ เขาก็จะส่งมาเลี้ยงที่แผงตั้งขาที่ 1 นะ เขาจะเข้าขาที่ 1 เลยนะครับ แล้วก็ 24 โวลต์อีกตัวหนึ่งนะครับ เขาก็จะยิงตรงมาที่แผงตั้งเหมือนกัน เป็น 24 โวลต์ อันนี้เป็น 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์นะ DC เพราะฉะนั้น ไฟที่จะกิน 24 โวลต์เนี่ยจะมีหลายชุดมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชุดนี้ ชุดโหลดพวกนี้ช็อตนะครับ เราจะต้องทำการปลดโหลดทั้งหมด ปลดพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการปลดหายังไงนะครับ อันดับแรกเนี่ย ปกติแล้วถ้าเขาจะช็อตเนี่ย เราก็พัดลมนี่ปลดง่ายไม่มีปัญหารีเลย์ก็เวลาช็อตจริงๆก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเขาจะส่งลงไปที่แผงข้างล่าง น่าจะชุดนี้ส่งลงไปที่แผงล่างนะครับ เพราะฉะนั้น 1 กับ 2 ตัวนี้ไม่มีปัญหาแล้วเราผ่านได้นะครับ แล้วก็จะเหลือแค่ชุด IC 7812 แล้วก็ IRF แล้วก็แผงตั้ง 3 ตัวนะครับ ตัวนี้คือ IC 7812 ตัวนี้คือแผงตั้ง ตัวนี้คือ IRF เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการปลด IRF ออกนะครับ เราก็ลอย IRF ออก พอลอย IRF ออกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จ่ายไฟเข้ามานะครับ จ่ายไฟเข้ามา แล้วมีอะไร ร้อนอยู่ไหม ร้อนช็อตอะไรอยู่ไหมนะครับ ก็อาจจะรู้อาจจะช็อตที่แผงตั้ง เพราะหลักการเนี่ยนี่ครับวิธีการที่เราจะเช็คว่า switching เนี่ยเขาจ่ายไฟ 24 ผ่านไดโอด 3 ตัวนี่แหละครับ จ่ายเสร็จเนี่ยก็จะผ่านไดโอดผ่าน IC ตัวนี้มา แล้วก็ผ่านแผงตั้ง แล้วก็ยิงตรงมาที่ IRF นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้หลักการรู้กระบวนการแล้ว เราก็มาเริ่มไล่กันเริ่มซ่อมกันครับคราวนี้ เดี๋ยวผมก็จะเช็คให้ดูก่อนว่าเขาช็อตจริงไหมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มซ่อมกันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็วัดแบบพื้นๆเลยนะ เราก็จะวัดว่าไฟ 24 โวลต์เนี่ยเขาช็อตไหม 24 โวลต์เนี่ยเขาเป็นขั้วบวกครับ เราก็เทียบกับ ground นะครับ ถ้าปี๊ดดังขึ้นยาวนี่ก็แสดงว่ากลับบ้านเก่าแล้วนะครับอ่ะลองดูครับคราวนี้ จุดต้นกำเนิดของไฟ 24 โวลต์นี่จะออกจากไดโอด 3 ตัวนี้นะครับ ออกจากนี่นะ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุด switching นะครับ เขาจะจ่ายไฟ 24 นะครับ ก็จะไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ จ่ายแค่ไฟ 24 ชุดเดียว จ่ายออกเสร็จก็จะจ่ายมาตามที่ผมว่านี่แหละ ก็คือจ่ายไปที่ 1 พัดลมรีเลย์ IC นะครับ ก็คือจ่ายมาแผงตั้งนี่แหละ แล้วก็จ่ายมาที่ IRF นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็วัดเลย ตัว IC 7812เนี่ยครับ ข้างหลังเขาเนี่ยเป็น ground นะ ข้างหลังเป็น ground แล้วตรงนี้เป็นขั้วบวกครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวกทั้งหมดเลยเราลองวัดครับ เนี่ยปี๊ด52 โอห์ม ไม่ถึง 0 โอห์มนะ แต่เป็น 52 โอห์ม ก็ไม่เหลือครับ ยังไงก็ไม่เหลือแล้ว กลับบ้านเก่า อันนี้คือซีเนอร์ 12 โวลต์นะครับ เนี่ยช็อตนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำในอันดับแรกก็คือ ลอยเจ้าตัวโหลดนี้ออกครับ ตัดโหลดออก เราพยายามตัดโหลดออกเท่าที่เราจะตัดได้ก่อน 1 ตัดแผงตั้งไหม แผงตั้งนี้ไม่ไหวนะครับ มันหลายขามาก เพราะฉะนั้น แผงตั้งก็มีสิทธิ์ที่จะเสียข้างในได้ ถ้าไฟ 24 เสียได้ แต่ถ้าเสียตามธรรมชาติโดยที่ไม่มีอะไรมากมายนี่ ชุดแผงตั้ง จะไม่ค่อยเสียไฟ 24 ครับ เสียยังไงก็ไม่ดึงกระแสไม่ปี๊ดยาวขนาดนี้ ไอ้ตัวที่ปี๊ดน่าจะเป็นตัวนี้ เราดึงออกก่อน จากนั้นเราก็ เช็คไฟ 12 โวลต์นะครับ เอาไฟป้อนเข้า 12 โวลต์ ป้อนแล้วส่งออกไหม ถ้าส่งไม่ออกหรือ 12 โวลต์ช็อตอีกก็อาจจะลอย 12 โวลต์ออกอีกนะครับ มาเช็คข้างนอกนะ อันนี้คือหลักการนะ เราค่อยๆซ่อมไล่ไปทีละตัวนะครับ สุดท้ายก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผงตั้ง นะครับ เพราะว่าแผงตั้งนี้ IC อาจจะช็อตข้างในก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาไอ้เจ้า 4 ตัวนี้ออกก่อนนะ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ถอด IF ออกแล้ว 4 ตัวนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ยังช็อตอีกนะครับ แล้วผมก็ถอด ตัวนี้ออกนะครับ 7812 ออกก็ยังช็อตอีกนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวที่ช็อตได้เนี่ยก็คือมี capacitor ตัวนี้ที่รับไฟ 24 นะครับ แล้วก็ในแผงตั้งในบางส่วนนะครับ ซึ่งในแผงตั้งเนี่ยถ้าเราปล่อยไฟเข้าไปนะครับ ปล่อยไฟเข้าไปนี่เรามือจับๆก็น่าจะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองปล่อยไฟเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ถ้าเราวัดนะครับ เนี่ยวัดตรงนี้นะ ตรงกลางเป็น ground นะครับ เนี่ย8 โอห์มนะครับ ช็อตแน่นอนนะครับ ซึ่งถามว่า ตัวไหนจะช็อตคราวนี้บอกยากเหมือนกัน ไม่งั้นก็ต้องถอดแผงตั้ง ไม่งั้นก็ต้องถอดตัวนี้ลอยทีละตัวทีละตัวดูครับ ตอนนี้ผมปล่อยไฟเข้ามาที่ 24 โวลต์นะครับ 3 แอมป์ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ลองดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ เปิดนะครับ 3 2 1 เปิดแล้ว ตอนนี้มี 4 โวลต์ มีควันขึ้นครับ มีควันขึ้น แต่ผมไม่รู้ว่าควันอยู่ตรงไหน เนี่ยควันขึ้นตรงนี้ ควันขึ้นตรงไหนเอ่ย มีควันขึ้นนะ แต่มองไม่เห็นว่าควันเขาอยู่ตรงไหนครับ ถ้าในกล้องนี่น่าจะไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ ไม่เห็นนะครับ แต่ควันขึ้นในแถวนี้ น่าจะเป็น capacitor ตัวนี้ไหมนะครับ หรือตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูนะ ปล่อยอีกสักรอบนึงครับ จะระเบิดไหม จะระเบิดใส่กล้องผมไหมเนี่ย เอา3 2 1 เปิดอีกนะครับ ตอนนี้เปิดแล้ว เปิดแล้วนะครับ 4 โวลต์ 2 แอมป์ครับ ตอนนี้ 4 โวลต์ 2 แอมป์ มันก็มีควันขึ้นหน่อยๆ ลอยๆออกมาข้างล่างอยู่ เนี่ย แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ ควันขึ้นก็น่าจะร้อนใช่ไหม แต่มันไม่ร้อนครับ มีควันขึ้น แต่ไม่ร้อน แล้วก็มีกลิ่นตามมา ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้อุ่นๆเนี่ย ตัวนี้อุ่นๆครับ ตัวนี้นะ น่าจะใช่นะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ครับ ถ้าลักษณะนี้ตัวใหญ่นี่ กระแสก็อาจจะไม่มากพอ นะครับ ก็เลยไม่ร้อนพออะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ อุ่นครับ อุ่น อุ่นค่อนข้างจะอุ่นนะ capacitor ตัวนี้นะครับ ปล่อยเข้าไปแล้ว 24 โวลต์ตอนนี้แต่ว่าวิ่งได้อยู่ที่ 4 โวลต์ 4 โวลต์ 3 แอมป์ครับ น่าจะตัวนี้แหละครับ มีปัญหา โอเค เอาออกเลยนะครับ บางทีเราปล่อยกระแสกระแทกเข้าไปนี่ ก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าตัวเล็กก็ไม่ครับ แต่ถ้าตัวใหญ่นี่ก็ไม่ไหม้นะครับ แต่ถ้าปล่อยจากตรงนี้ปัญหาคืออะไรครับ ถ้าปล่อยจากตรงนี้นะ ตัวที่ไหม้ก็คือตัวต้านทานตัวนี้ครับ ก็จะหลงประเด็นอีก ตัวต้านทานตัวนี้เป็น R fill นะ ถ้าปล่อย 24 โวลต์วิ่งผ่าน R ตัวนี้ คือมันมีตัวช็อต เพราะถ้ามีตัวช็อตนี่กระแสเขาจะกินสูงมาก สูงมากก็ผ่าน R ตัวนี้มากครับ ก็ไหม้ครับ R ตัวนี้ก็ไหม้ แต่ตัวนี้น่าจะช็อตนะลองดูครับ แกะเลยนะ แกะตอนนี้กันเลยนะครับ แกะกันตอนนี้แหละ จะเป็นยังไง นานๆเห็นทีว่า capacitor ช็อตครับ ลองดูว่าจะช็อตจริงไหม โอ้ ไม่ต้องสงสัยครับเนี่ย สดๆร้อนๆครับ เห็นกันเลยเนาะ ว่า capacitor ช็อตครับ เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย ไหม้ตรงนี้ นี่เลยครับ เนี่ย ที่ร้อนร้อนตรงนี้ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ อ่ะ ปล่อยไฟเข้าไปครับ คราวนี้ เราปล่อยไฟ 24 เข้าไปจะเป็นยังไง ไฟ 24 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ บวกนะครับ ลบตรงนี้ ผมปล่อย 24 เข้าไปที่ 1 แอมป์นะครับ เปิดครับ ตอนนี้ก็เหลือ 3 โวลต์อยู่เหมือนเดิมครับ ก็ยังร้อนอีก ก็ยังช็อตอีกครับ ยังช็อตอีกนะ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ มีช็อตอีกนะ เดี๋ยวผมวัดดูก่อน อันนี้ลบอยู่นี่ โอ้ ยังมีอีกครับ ยังมีช็อตอีก เอาอีกแหละ คราวนี้ตัวไหนอีกครับ คราวนี้ โอ้ ไม่ธรรมดา คือ capacitor ตัวนี้ช็อตแน่นอนครับ ช็อตแล้วก็ร้อนด้วย ไม่ช็อตนะ อ้าว ไม่ช็อตครับ แต่ว่าเขาอาจจะช็อตตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนนะ โอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วนะครับปรากฏว่า capacitor ครับ ตรงนี้นะตรงนี้ช็อตนะครับ ก็คือมีเขม่านะครับมีเขม่านะเราต้องทำความสะอาดนะครับตอนนี้ผมยังทำไม่ดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอีกทีนึง ก็ไม่ช็อตแล้วครับตอนนี้ไม่ช็อตแล้วในเบื้องต้นนะ เนี่ยครับอันนี้บวกนะอันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบเนี่ยครับ ก็ปี๊ดอยู่แล้วก็จะหายไปเนี่ยครับเรียบร้อยนะ เนี่ยปี๊ดแล้วก็หายไป อันนี้ขั้วลบอันนี้ขั้วลบของเขานะครับเนี่ยขั้วลบ ตรงกลางนี่เป็นขั้วบวกนะครับ ก็แถวๆนี้แหละครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดครับคราวนี้ ไฟขึ้นนะเปิดนะครับ3 2 1เปิดปั๊บเนี่ยครับติดเรียบร้อยนะครับนี่ติดแล้วไฟเขียวติดแล้วนะครับ ก็มีแรงดันเข้ามาเรียบร้อย ก็ตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวกนะครับเนี่ย24 โวลต์นะครับก็จะมารอตรงนี้เพื่อเข้า7812ครับ ก็จะจ่ายมาที่แผงตั้ง ก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไง ต่อกันนะครับหลังจากที่ใส่ capacitor เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้า C ตัวเดิมเนี่ย63 โวลต์นะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก50 โวลต์นะครับก็เลยใส่เข้าไปนะ ก็ 1,000 ไมโครครับ50 โวลต์เพราะว่ายังไงตัวนี้ออกมาก็น่าจะออกอยู่ที่ประมาณสัก24 โวลต์ได้นะครับ24 โวลต์ได้นะ ก็โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ใส่7812เข้าไปแล้วแล้วก็ทำความสะอาดชุดนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ชุด IRF ตรงนี้นะครับก็โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลองกันดูนะครับเปิดนะครับ3 2 1เปิดปั๊บนะครับ ไฟติดแล้วนะครับไฟติดแผงตั้งทำงานไม่มีอะไรช็อตเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยหมดละ ก็แตะ ground ครับคราวนี้เราแตะ ground ตรงนี้แตะ ground ตรงนี้นะครับแล้วก็วัดไฟไฟเข้า24โวลต์นะครับ ไฟเข้า24นะ จากนั้นก็มาที่ IF ตัวนี้นะครับตัวนี้กิน24โวลต์ ถ้าตัวนี้กิน24โวลต์ก็ต้องออกที่20โวลต์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้กิน24โวลต์ก็ต้องออกที่ประมาณสัก5โวลต์5-6โวลต์นะครับตัวนี้ก็สลับกันกิน24นะครับก็ออกที่20โวลต์อันนี้สัญญาณขา gate นะครับแล้วก็อีกตัวนี้ก็จะออกประมาณ5โวลต์กว่าๆนะครับ ก็เรียบร้อยครับแผงตั้งก็ไม่เสียครับแผงตั้งไม่เสียสรุปแล้วมี capacitor ตัวนี้มีปัญหานะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะผมก็แงะๆเล่นนะ งัดๆแงะๆเล่นก็เหมือนกับแบตเตอรี่นะครับที่เสื่อมสภาพแล้วก็มีน้ำกรดมีอะไรออกมาตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันน่า จะแห้งช็อตอะไรภายในของเขาแหละครับแล้วก็รั่วออกมาแล้วก็ทำให้ปริ้นตัวนี้ ไหม้ไปนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยน IF ชุดใหม่ทั้งหมด4ตัวเลยนะครับก็วัดสัญญาณกันดูนะครับแตะไปที่ด้านหลังนะครับได้12นะครับ 12.42 นะครับ 12.42 นะครับ12นะ12โอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ว่าทำไมผมถึงแนะนำว่าพยายามว่า ถ้าไม่มีอะไรมากมายนี่เคลียร์ให้หมดเลยนะครับไอ้เจ้า4ตัวนี่บางทีเขาอาจจะวัดแล้วไม่เสียทำงานปกติพอเอาเข้าจริงเกิด พิการไปซะอย่างนั้นนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้พันก็น่าจะมาครบหมดทุกตัวแล้วนะครับเพราะว่าด้านนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ผมป้อนไฟ 24 โวลต์เข้ามานะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟประมาณสัก 24 โวลต์เท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้ลองไฟสูงเท่าไหร่นะครับ ก็เทคนิคนี้เราก็จะมาตรวจสอบว่าเจ้าตัว MOSFET พวกนี้ แล้วก็แผงไดเนี่ยทำงานได้ไหมนะครับไม่ต้องลองไฟสูงนะครับลองไฟต่ำๆก็ได้แล้วโดยการใช้หลอดไฟตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้จะออกอยู่ประมาณสัก5โวลต์นะครับ5โวลต์ AC นะ ก็เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟนะครับ3 2 1ตอนนี้เปิด24เข้ามาพันออกแล้วก็เปิด ไฟ24ตรงนี้เข้ามาด้วยจำลองว่าเป็นชุดไฟ300ประมาณนี้นะครับแต่ต้องแยกคนละกราวนะไม่สามารถจะเอาแหล่งจ่ายไฟชุดเดียวกันได้นะครับ ตรงนี้ผมวัดไฟกระแสสลับนะครับวัดแล้วนะวัดปั๊บออกประมาณ5โวลต์ครับ ก็ทุกหลักจะออกอยู่ที่5โวลต์ประมาณนี้ครับ เป็นกระแสสลับ5โวลต์ส่วนตัวนี้ก็หลอดไฟประมาณสักเท่าไหร่อาจจะ10กว่าโวลต์นะ12โวลต์นี่แหละก็จี้เข้าไปเลยครับเราจี้เข้าไปนะ จี้เข้าไปเนี่ยครับติดละ ไม่ต้องใช้วัตต์สูงครับเนี่ยติดเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาทุกหลักโอเคใช้งานได้เรียบร้อยครับอันนี้คือเทคนิควิธีการ ที่นำเสนออยู่บ่อยๆนะครับ คราวนี้ของจริงครับคราวนี้ของจริงนะผมก็จะใช้ชุด300เข้ามาครับคราวนี้ มาต่อกันนะครับ คราวนี้ผมจะต่อทดลองของจริงแล้วนะครับทดสอบของจริงนะครับตรงนี้คือชุดแผง300นะ ที่เพื่อนให้มานะครับอันนี้ทำเอามาใช้ตอนไหนก็ต้องขอบคุณทุกครั้งไปนะครับก็ใช้ได้ประโยชน์จริงๆเลยนะครับ ก็แผงชุดนี้เป็นของเวลโปรนะครับก็จะผลิตไฟ300ออกมา ผ่านเส้นสีแดงตรงนี้นะครับผ่านสีแดงนะจากนั้นก็ผ่านสีขาวนะครับก็คือบวกกับลบเท่านั้นเองนะครับจากนั้นพอเขาทำไฟได้24โวลต์นะครับผมก็ให้เขาป้อนกลับไฟ24ตรงนี้เข้ามานะครับคือไฟนี้นะแดงกับขาวตรงนี้นะครับป้อนกลับเข้ามาชุดนี้นะครับก็คือเอาบอร์ดนี่แหละจ่ายไฟเข้ามาเลยนะครับจ่ายไปจ่ายมาตามนี้เลยนะเราก็ทดสอบชุดภาคจ่ายไฟด้วยเพราะว่ามาในครั้งแรกนี่ไดโอดถูกตัดมานะครับถูกยกถูกลอยมาตัดมาทั้งหมดเลยผมก็เปลี่ยนไดโอดตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทดสอบกันดูครับคราวนี้เปิดปั๊บถ้าติดก็ ตัวนี้ทำงานได้นะครับถ้าติดก็แสดงว่าเบาะตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดระเบิดอะไรขึ้นมานี่หนึ่งก็ ชุดไฟ300ก็จะต่อกับ ชุดป้องกันระเบิดนะครับแล้วก็จะมีพวก degaussing พวก NTC ตรงนี้อยู่ถ้าลองดูนะครับอ่ะคราวนี้ลองดูครับเปิดเลยนะ 3 2 1 เปิดปั๊บ ติดเรียบร้อยนะครับ ติดแล้วนะ อันนี้เปิด2หลอดนะครับ ติดแล้วเรียบร้อย ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ถือว่าปกติแล้วเราทดลองไฟ ต่ำๆก็ใช้งานได้นะครับติดทุกหลักนะครับ 1 2 3 4 ก็โอเค ใช้งานได้ครับ ผมก็จะประกอบแล้วครับ คราวนี้ให้เรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วตอนนี้มีอะไรเสียบ้างนะครับ ก็1ชุดไดโอดชุดนี้ถูกตัดมา 3 ตัวผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จากนั้นก็ capacitor ตัวนี้นะครับ ถือลงมาหน่อย capacitor ตัวนี้ช็อตไปนะครับ นี่เลยนะ จากนั้นก็เปลี่ยน เจ้า IF 4 ตัวนะครับ เปลี่ยนออกไปเลยนะ ก็ทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ โอเค ประกอบกันครับ คราวนี้หลังจากที่ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่อง รุ่นใหญ่หน่อยนะครับ ก็มีชุดแผงกลางนี่เป็นไดโอดนะครับ นี่ไดโอดเลยนะ แล้วก็ ด้านนี้ครับ ด้านนี้เห็นเราจะอึ้งเหมือนกับผมเลยนะ เปิดแล้วเนี่ยเบรกเกอร์ผมจะตัดเลยไหมเนี่ย มีไดโอดอยู่ 1 2 3 4 มีไดโอดอยู่ 4 ตัวครับ แล้วก็ capacitor อยู่ 8 ตัว 470 ทั้งหมดนะครับ 8 ตัวนะ ก็โอ้โห เยอะมาก แล้วก็ใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะครับ รุ่นนี้ผมทดลองเชื่อมให้ไม่ได้ เพราะว่าสายเขาผมไม่มีสายแบบนี้ทดลองนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาลองกันเลยนะครับ ลองกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองชุดบอร์ดนี้เรียบร้อยแล้วไดโอดก็วัดแล้วนะครับ วัดไดโอด ก็น่าจะทำงานได้นะครับอ่ะลองดูครับ จะเป็นยังไงนะ เปิดแล้วจะตุ้มเลยไหม หม้อแปลงอาจจะช็อตไหมนะครับ ก็ไม่ได้ลองไฟต่ำๆเลยนะ ก็ลองกันเลยครับ เพราะว่ามาตอนแรกเนี่ย เขาก็ไม่ได้ระเบิดอะไรมานะครับ อ่ะลองดูครับคราวนี้ไฟออกหน่อยนะ ลองเปิดเลยนะครับ 3 2 1ติดหน่อยๆนะครับ ติดหน่อยๆนะ เนี่ยติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะ พัดลมติดนะครับ ต่อหลอด2หลอดครับ ต่อ2หลอดนะครับ ถึงจะทำงานนะ ก็ ลองวัดโวลต์ที่หน้าตู้ดูนะครับ เดี๋ยวผมบรรยายนะ ลองวัดหน้าตู้ดูนะครับ จะออกเท่าไหร่นะ ออกอยู่ที่ตอนนี้ 34 โวลต์นะครับ 34 โวลต์นะ เดี๋ยวต่อตรงดูครับ ต่อตรงไม่ได้เลย เบรกเกอร์ตัดเลยนะครับ เบรกเกอร์ผมตัดเลย โอ้ จะขนาดไหนเนี่ย ก็เปิดใหม่ครับอีกรอบนึง ปึ้ง เปิดไปนะครับ เปิดแล้วนะครับ น่าจะกินกระแสเยอะครับ กระแสค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวผมต่อตรงอีกรอบนึงนะ 3 2 1ตัดอีกเบเกอร์ตัดอีกนะครับ ก็ ค่อนข้างจะแอมป์สูงครับ โอเค คงได้เท่านี้นะครับได้เท่านี้ก็คือผมคงทดลองอะไรไม่ได้นะครับไปเชื่อมก็คงไม่ได้ ก็ไม่ระเบิดนะครับก็ไม่ได้เบิดอะไรนะครับก็คงจะส่งกลับคืนเจ้าของนะครับ ก็เชื่อมไม่ได้ นะครับเชื่อมไม่ได้แล้วก็ต่อตรงก็ไม่ได้เพราะว่าเบเกอร์ผมแค่5แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวสรุป ตัวดีตัวเสียกันหน่อยนะครับ มาสรุปท้ายคลิปกันหน่อยนะครับสรุปแล้วตัวเสียก็คือ1นะครับตัว capacitor นะ ก็ขนาด 1,000 ไมโคร 63 โวลต์นะครับก็เสียเรียบร้อยไปนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะแห้งแล้วหรือไม่ก็มี น้ำเยิ้มออกมานะครับทำให้ที่บอร์ดเนี่ย เกิดอาการช็อตนะครับแล้วก็ร้อนบอร์ดร้อนนะครับจนบอร์ดไหม้เป็นคาร์บอนขึ้นมานะครับ พอเป็นผงถ่านหรือว่าเป็นคาร์บอนนี่ก็นำกระแสไฟฟ้านะครับก็เลยทำให้ช็อตในที่สุดนะครับปล่อยไฟยังไงก็เจ้าตัวนี้ก็ ไม่ร้อนมากนะครับก็อุ่นๆนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ผมก็เปลี่ยนตัว IIF ไปอีก 3-4 ตัวนะครับตัวนี้นะ เปลี่ยน IF ไปนะครับก็โอเค ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ลองเชื่อมนะเพราะว่าด้วยความที่ เนี่ยครับ ผมไม่มีหัวเชื่อมแบบนี้นะไม่มีสายเชื่อมแบบนี้นะครับแต่ก็แอบไปขโมยเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟตามปกติแล้วใช้งานได้นะครับแต่เจ้าตัวปลั๊กกันระเบิดของผมเนี่ยผมมีเบเกอร์อีกตัวหนึ่งครับเนี่ยตัว ABB เนี่ย ABB ประมาณ5แอมป์ครับก็ทิปเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับก็ใช้มากกว่า5แอมป์นะครับ ก็ กระแส standby เวลาเขากินเนี่ยมากกว่า5แอมป์นะครับแต่ก็ไม่ได้กระชากอะไรนะครับเวลาเปิดก็มีวงจร soft start อยู่ก็โอเคครับรุ่นนี้ก็ น่าจะแรงนะน่าจะใช้งานได้ดีนะครับ ก็ในคลิปนี้ ก็ได้เรียนรู้หลักการนะครับในการไล่การตรวจวงจรไปเบื้องต้นนะครับ ก็ เราก็ได้เช็คในส่วนของไฟ 24 นะครับว่าเขาจ่ายตรงไหนไปบ้างนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีอะไร ดีๆก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับตามหน้างานนะช่วงนี้ก็อาจจะเครื่องเชื่อมเข้าเยอะนะครับแต่เข้ามายังไงเนี่ย อาการเสียก็แตกต่างกันไปแล้วก็เราก็ต้องวิเคราะห์กันไปนะครับแต่จุดหลักใจความเราก็ต้องเข้าใจระบบในส่วนต่างๆนะครับก็ค่อยวิเคราะห์กันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ